ว้าว โอ้โห
โอ๊ยเสียว
ไปไปไปเดี๋ยวพ่อทำตามแล้วเดี๋ยวพี่เอิงค่อยลงไปนะ <laughs> มาเดี๋ยวพ่อไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เอิงค่อยลงตามมานะคะ พ่อไปถ่ายรูปให้แม่ขยับหน่อยนะ ว้าว
โอ้ my god
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วลงมาเลยโอ้โห
โซนบอลแล้ว
นี่โซนบอล โอ้โห
มาเข้าด้วยเข้าด้วย
เขาด้วยนะเขาด้วยได้ไหมเนี่ยเขาได้
ห้ามปาลูกบอลใส่กันนะคะเขาบอกโอเคไหม
แล้วนี่คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ย นี่คืออะไรพี่เอิง
เขาบอกว่าปาลูกบอลใส่เป้า
อ๋อพอกดแล้วมันจะมีพอกดแล้วก็จะมีลมเป่าลงมานะฮะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันลมเอาไว้ทำอะไร อ๋อนี่ดูดเข้าไปแล้ว อ๋อ ก็ใส่ลงบอลลงไปนี้ มันก็จะดูด ใส่ไป ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปใส่ไป เฮ้ยจะเต็มหรือยังอ่ะพี่เอิง ว้าวลองดูซิว่ามันเป็นยังไงอ่ะเขาอยากรู้มากเลยอ่ะกดไหมไม่ต้องกดแล้วเหรอแม่ลองกดดูซิ พี่เอิงเอายังไงอ่ะ อ้าวมันดับแล้วมันดับแล้วว้าว นี่มีปลาลูกบอลด้วยเหรอ พี่เอิงลองปลามันต้องปลาตรงๆนะเนี่ยแม่ไหนแม่
มันจะเป็นสีเนี่ย
เห็นไหมพอถ้าเกิดปลาตรงแล้วมันก็จะเข้ามันเข้าสีใช่ไหม เก่งมากเก่งมาก
เขาก็เปิดเพลงให้พี่เต้นเลย
เต้นเลย นะรอก่อนนะอยากเล่นตรงนี้เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่เอิง ได้อ่ะลงไปเลยก็ได้ไปลงไประวังด้วยนะคะเอาแรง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 กระโดดสูงสูงกระโดดสูงสูง กระโดดสูงสูงกระโดดสูงสูง เอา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  เอาพี่เอิงกระโดดแล้วลองนั่งดูสิกระโดดแบบโดดสูงๆแล้วเราปล่อยตัวลองนั่งอ่ะ ว้าวอันนี้มาโซนงู โซนงู
นี่งู
ว้าว
อันนี้ต้องปีนขึ้นไปต้องให้พ่อเป็นคนขึ้นไปแล้ว
อ๋อ ผู้ใหญ่ขึ้นเด็กขึ้นได้ไหมครับ ผู้ใหญ่ได้ใช่ไหมครับ เพราะหนูนี่พี่เอิงหนูยังเด็กอยู่ใช่ไหมเนี่ยยังไม่ถึงนะเพราะว่ามันจำกัดสีการเข้าเล่นนะคะเพราะว่าอะไรอันตรายยังไม่ได้นะ เอาปีนงูปีนงูปีนงู ปีนงูปีนงู เดินต่อ
ดูเหมือนว่าเขาให้เดินเล่นได้แต่ว่าบางอย่างก็คือ
จำกัดสิทธิ์ใช่อันไหนอันตรายก็จะมีส่วนสูงบอก ไปลุยลุย โอ้ยตรงนี้เงียบมากเลยอ่ะพี่เอิงเตะบอลกับพ่อเปล่า มา
สองฝั่ง พร้อมเลย <laughs> เตะเลยนักกีฬา ไม่เป็นไรค่ะลุกขึ้น เตะเลยเตะเลยโอ้โห นี่สำหรับพี่คนโตหน่อยค่ะ
ชอบต้น
เขาบอกว่าหนูน่าจะชอบโซนอื่นนะอุ้ยพ่อจะขึ้นไปข้างบนนะ
ต้องกดแน่นๆนะ
พ่อต้องจับแน่นๆนะพ่อจะไหวหรือเปล่า ความจะไหวหรือเปล่าพี่เอ๋ยเชียร์หน่อยแล้ว แล้วขึ้นไป โอ้โห นี่เรามารอพ่อตรงนี้กันพี่เอ๋ยนี่มาดูพ่อตรงนี้กัน ดูตรงนี้แหละเห็นไหมพี่เอ๋ยเห็นไหม พี่เอ๋ยมารอตรงนี้ก็ได้ลูก ว้าว ไปเข้าไปดีกว่า
ว้าย เฮ้ยดูน่าสนุกมากเลยอะ
อ๋อมีอะไรอยู่ในนี้
ว้าวมีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่าวะพ่อขอเล่นด้วยได้ไหมอะ
นี่ไหนมีพี่มาเล่นด้วยแล้ว
ของพ่อแล้วเพียงของพ่อแล้วพ่อจะหายแล้วเนี่ย
พ่อหายไปแล้วพี่พ่อหายไปแล้วของพ่อดูสิ
ของพ่อของพ่อของพ่อ
พี่เอ๋ยของพ่อเลยเอา ปัดบ้านใส่พ่อแล้ว นี่ผมพ่อกับพี่เลยนี่มีพี่มาแล้ว
พี่ก็หายไป
ใช่ใช่
พ่อแล้วเพื่อนของพ่อแล้วพ่อจะหายแล้วเนี่ย
พ่อหายไปแล้วพี่เอ๋ยพ่อหายไปแล้ว พี่เอ๋ยหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วเนี่ย ผมพี่เอ๋ยดีกว่านี่พี่เอ๋ยหายไปเลย <laughs> หายไปเลย
สนุกเขาสนุกสนุกสุดๆเลย
ฝากติดตามกำลังใจให้ช่องพี่เอกันน้องด้วยนะคะบ๊ายบาย